สวัสดีครับ คนเลาะหิมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาปลาคือเก่าครับ ลงทุมมอง ลงไหลไข่เป็นมื้อที่สองครับพี่น้องครับ มากหน้าหลายตาโอ้หลายกว่ามื้อวานนี่ครับ มื้อนี้ก็13ลำครับมื้อนี้ กำลังทยอยกัน ขับเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้พายเด้พายมันเมื่อยถึงเวลา เฮาเก็บกู้มองแล้วหั่นมันต้องได้ใช้ เครื่องทุนแรงเนาะต้องได้ใช้เครื่อง กำลัง ตกมองครับ ตกมองแล้วก็ สิ ลำดับต่อไปก็เป็นการทุ้มเลย บางคนเพิ่นบางลำเพิ่นก็มาสองคนก็สบายเนี่ย ก็คือผมนี่คนละหิมนี่โอ้มาคนเดียวเลยเดินเดียวครับ ในแม่บ้านก็เพิ่นติดภารกิจเนาะ หลายลำอยู่ครับมาสองคน ช่วงนี้ก็น้ำก็ยังแห้งอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังน้ำยังแห้งอยู่ อันนี้เพิ่นสักมามือแรกได้อันนี้ สักมามือแรกได้เพิ่น มองยังบ่ได้ขาดจักตา มันคือสิหมุนมือนี้แหละ อุ้ย
ใหญ่ๆเลย
ง่ายปิ้งปลากินข้าวเที่ยงอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้
บางกระทาย นี่ซ้ำของบ้าบีบน่าจะ
โอ้มาน้ำกันกัน10 กว่าลำหลายกว่ามื้อวานนี้อยู่
ก็ได้โลนึง
เป็นมื้อที่สองเลย
หลายกว่าเมื่อวานนี้แต่ว่าปลาบ่มี
ไอ้น้องเอ้ยมาทุ่มมองอีกก็ได้
บ่มีฮอดป่า
กำลังปิ้งปลา
เบิดคักไปสิ
ไฟก็ได้กองไฟคักขนาดกองไฟก็ได้
ขาดบาทไอ้ใน
เว้ยสวรรค์กองไฟเนาะป่าปิ้งก็ได้พูดละ ป่าสะแยง ขะแยงใบข้าว ปลาหุมาด ปลาหุมาด พูดละปิ้งปลา เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ไอ้ตอนมึงย่างเซ่หันมึงเมื่อไปเหรอจ
บรรยากาศครับ
อย่างเซ่แรกๆว่ากูว่ามึงไปเหี่ยวหา
บรรยากาศหิมสงครามเลยหิมสงครามแห้งต่ำกว่าไอ้
รับสวนยางมาเลย
มื้อวานนี้อีกเนาะกันกินข้าวเพราะว่ามันมีหม่องลาดอยู่นี่น้อยหนึ่งก็เลยพากันขึ้นมากินข้าวอยู่นี่ครับ บรรยากาศครับ ปิ้งปลา มื้อนี้ก็คักขนาดปิ้งปลาเนาะ
เออ ทหารเพิ่นนั่นแหละ เสนาเราเนี่ย
โอ้มี น้ำอันนั้นพร้อมตัวนี้
ไปแล้วน้ำปะนะ
โอ้
ไปบ่หรือบัก
น้ำแก้ หนาว
มันมี
สวนปิ้งป่าเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นกุ้มบ่ตัวนั้น ต้นแห่ใหญ่อยู่
เอาจักโบกเข้ากันได้
ต้นกุ้มมื้อนี่
มีฮอดบอกมีฮอดบอกโบกนี่
ได้กะ แขนก็ยังไม่เห็นเจ้าอีพ่อมาดึงขึ้นเราอยู่แต่แห่
ปิ้งป่า
ปลาพวกนี้เนาะ
น้ำซุป
โอ้ใครดอกเนาะมันบ่มีบ่อนเลิกเลยเนาะมานี่
กูเบิ่งบักเทล่าแล้วเซ็ตแล้วบ่ได้กินยางดอกมือเลี้ยงนี่ว่ะ
สุกแล้วครับ
ปลาประมาณ
สุกแล้วกำลังสิลงมือกิน
เอาไปทั้งพุ่นค่อยได้แล้ว
ก็
ไปหาเจ้า
มาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ สิวุ่นวายเล็กน้อยครับ
ว่าเขาลาบปลาเขามือแรงเขา
สิประมาณนี้ครับ
ลาบปลาเขาแล้วมือแรงนี่เนาะ
ปิ้งปลาขาว โอ้ยปิ้งปลาปากปลา โอ้ยบ่แม่นว่า อันนั้นได้ครับมันมีไอ้ใบไม้ ห้องอยู่เนาะมันมีใบไม้ห้องบ่แม่นเฮาปรุงใส่ขี้ดินเด้พี่น้องเอ้ย เฮามีแนวห้องอยู่เฮาเอาใบไม้ ตัดใบไม้เนาะมาห้อง
มาแล้ว
อาจารย์บอกเอาพักกระโดดแล้วเล่าอยู่ว่าหมู่เราเนี่ย
อย่าบอกได้บัก
โอ้
ต้มผักอัน
มาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ
พี่น้อย